สวัสดีครับ มีคนถามเข้ามาในคอมเมนต์นะครับ ว่าเอ๊ะอยากติดตามเจ้าเครื่อง หกห้าศูนย์ ที่ผ่า ที่ว่าลงคลิปไว้ช่วงก่อนนะครับ ว่าเป็นไงบ้างนะตอนนี้นะครับก็อันนี้เสร็จแล้วล่ะ ถ่ายไปลองวิ่งลองอะไรมาแล้ว โอเคทุกอย่างเรียบร้อยละ สำหรับคนที่เข้ามาอาจจะงงว่าเอ๊ะอะไรหรอ อันนี้เป็นคลิปตอนที่สามแล้วล่ะ ถ้าพูดถึงความต่อเนื่องนะครับ ก็ก่อนหน้านี้ไอ้เจ้าคันนี้ก็คือมีปัญหาเรื่องลูกแตกนะครับ เบื้องต้นหน้าสาเหตุน่าจะน้ำเครื่องขาดแล้วก็น้ำเครื่องดำมากนะครับ แล้วลูกแตก แล้วก็เศษลูกเนี่ยไปขัดวาล์วขัดอะไรว่าเสียหายหมดเลยในชุดห้องเผาไหม้นะครับ ก็นี่รีวิวอะไรเรียบร้อยหมดแล้ว ผม set clearance set อะไรหมดเดี๋ยวสตาร์ทให้รถให้ฟังเลยแล้วกันนะครับ เบื้องต้นก็ นี่สตาร์ทติดง่ายด้วยปลายนิ้วครับอันนี้รอบขึ้นไป หนึ่งพันห้าร้อย รอบเป็นรอบชดเชยนะตอนสตาร์ทรถใหม่ๆนะครับ รอบมันจะค่อยๆตกลงมา อ่าตอนนี้ตกลงมาเรื่อยๆแล้วครับ เบื้องต้นนะตอนนี้ผมตั้งรอบไว้อยู่ประมาณเกือบเกือบพันรอบประมาณเก้าร้อยห้าสิบพันรอบเก้าร้อยห้าสิบนะครับโดยประมาณนะครับ รอบก็วิ่งสวิงไม่ไม่มีสวิงไม่มีอะไรนะครับ จริงๆรอบ อี อาร์ เดินเบาโดยปกติมันจะอยู่ประมาณพันรอบนะครับรถมาตรฐานพันหรือบางคนตั้งไว้พันนิดๆถ้าตั้งต่ำกว่าพันมากๆมันอาจจะมีการดับนะครับแต่คราวนี้เบื้องต้นเนี่ยผมเปลี่ยนวาล์วเปลี่ยนแหวน เซต clearance วาล์วนะครับแล้วก็ทำบ่าวาล์ว clearance แหวนเอาว่าฟิตเครื่องให้เป็นสเปคใกล้เคียงกับโรงงานที่สุดนะครับตามคู่มือนะครับลองดูว่าตั้งสามารถตั้งรอบเดินเบาได้สุดเท่าไหร่นะครับโดยที่ว่าไม่สวิงดับ อันนี้หมุนรอบลงมานะครับเมื่อกี้ นี่หมุนลงมา นี่หมุนหมุนลงมาได้ห้าร้อยรอบเลยยังเครื่องยังไม่กระพือเลยนะครับนะตอนนี้ทำท่าเหมือนจะดับแต่เข็มยังนิ่มนิ่งอยู่นะครับ โดยรวมเครื่องมันตอนนี้ที่บอกผมฟิตวาล์วฟิตฝาฟิตอะไรจนเป๊ะหมดเลยลองเร่งดู ลงมารอบไม่สวิงไม่มีทำท่าสะสะอื้นนะครับ จริงๆอ่ะตอนแรกผมกะจะ ความตั้งใจกะว่าจะวัดกำลังอัดนะครับก่อนที่จะเอาเครื่องขึ้นรถเนี่ยเราถ่ายคลิปเก็บมาให้ทุกคนดูนะปรากฏว่า ช่างผมดันไวไปหน่อย ยกเครื่องขึ้นใส่ประกอบอะไรเรียบร้อยมาเห็นอีกทีนึงเอาวิ่งได้ละ ผมเลยวัดไม่ทันนะครับเบื้องต้นเอาว่าดูคร่าวๆประมาณนี้กันละกันผมตั้งปรับรอบขึ้นไปเหมือนเดิมแล้วกันนะครับนะรอบปกติ ส่วนตัวผมจะติดนิสัยตั้งแต่สมัยรถคาโบแล้วครับจะชอบตั้งรอบเนี่ยให้มันต่ำที่สุดนะครับว่ามันสามารถทำต่ำสุดได้สุดเท่าไหร่ โดยปกติรถทั่วไปเนี่ยค่ามาตรฐานโรงงานมันจะอยู่ประมาณพันรอบแหละครับทั้งรถยนต์และมอเตอร์ไซค์นะครับอย่างพวก Ducati จะเป็นพันหน่อยๆประมาณพันสองนะครับพวกเครื่องไอตัว Block Base Module ของเจ็ดเก้าห้า เจ็ดเก้าหกนะครับจะประมาณพันหน่อยๆ อย่างพวกรถญี่ปุ่นก็อยู่ประมาณพันนึงนะครับ นี่นะติดที่บอกติดสมัย Super Four พวก เอส อาร์ นะตั้งให้มันต่ำที่สุด พวกนี้ผมยิ่งพวกตระกูล chopper หรือไอพวก cruiser Harley สองสูบวีอะครับ ยิ่งตั้งต่ำผมว่าเสียงมันยิ่งเพราะมันจะเดินเบาแบบตุบตุบตุบแบบดูแล้วมันไม่ถี่มากนะครับอันนี้ความชอบส่วนตัวนะครับก็ แล้วแต่จริงๆมาตรฐานอยู่ประมาณพันบวกลบแหละครับนะรถมาตรฐานโรงงานนะครับ แล้วก็สำหรับ อันนี้เป็นข้อแนะนำนะครับสำหรับเครื่องใครที่ขี่ อี อาร์ หก ไม่ใช่ อี อาร์ แหละเอาว่าบล็อก หกห้าศูนย์ ของ อี อาร์ เอย Versys เอยหรือ Ninja เอยนะครับให้เป็น หกห้าศูนย์ สองสูบของคาวาเนี่ยผมจะแนะนำว่าหมั่นเช็คน้ำมันเครื่องหน่อยว่าพักๆเราลองตะแคงรถมาดูนะครับเนี่ยเบื้องต้นดับเครื่องนะครับวิธีเช็ค แล้วก็มันจะมีตาแมวอยู่ด้านข้างนะครับ ตาแมวจะอยู่ใต้แข้งเห็นไหมครับตอนนี้เครื่องมันเอียงอยู่เพราะลงขาตั้งนะครับณตำแหน่งนี้นะครับแต่พอ จะต้องตั้งรถขึ้นมา พอเราตั้งรถนะครับน้ำมันเครื่องมันจะมีขีดมันจะขึ้นให้เราเห็นเห็นไหมครับมันจะมีขีดบนกับขีดล่างอยู่ต้องอยู่ระหว่างสองขีดนะครับอยู่ระหว่างขีดบนกับขีดล่าง ซึ่งหมั่นเช็คนิดนึงอย่าให้มันต่ำกว่าขีดล่างนะครับแล้วเวลาสมมติ อย่าให้มันเยอะกว่าขีดบนด้วยถ้าเยอะกว่าขีดบนเดี๋ยวแรงเขาเรียกว่า pressure ในห้องเผาไหม้เอ้ย pressure ในห้องของห้องเครื่องเนี่ยในโซนห้องเกียร์มันจะเยอะเกินไปนะครับก็คืออย่าให้เยอะเกินไปให้ต่ำสำคัญที่สุดอย่าต่ำนะครับ ต่ำกว่าขีดล่างเพราะไม่งั้นเครื่องน้ำมันเครื่องขาดมาแล้วเดี๋ยวอาจจะมีปัญหาเรื่องชาร์ปละลายเรื่องเรื่องหลายอย่างครับให้น้ำมันเครื่องขาดนะเรื่องเครื่องยนต์เรื่องน้ำมันเครื่องนี่สำคัญที่สุด มันเช็คกันตรงนี้นิดนึงนะครับณเครื่องหกห้าศูนย์นะครับ Versys เอ้ย Vulcan หกห้าศูนย์ แล้วก็ Ninja อี อาร์ นะครับเครื่องบล็อกเดียวกัน มันเช็คไม่ยากครับลองดูที่ตาแมวจริงๆอ่ะมันจะเอาว่าหยาบที่สุดเลยนะมันจะมีจุดที่ดูแต่อย่าให้มันเกิดขึ้นเลยนะตัวไฟที่มันจะโชว์เตือนนะครับจริงๆหน้าปัดมันมีเตือนนะครับตรงไฟสีแดงๆเวลาเราสตาร์ทใหม่ๆเนี่ยเดี๋ยวผมบิดกุญแจให้ดูมันจะมีเขาเรียกว่าไฟไอ oil pressure นะครับซึ่งเอาว่าทั้งรถยนต์หรือมอเตอร์ไซค์ทุกรุ่นจะต้องมีโชว์นะครับเดี๋ยวบิดกุญแจ เห็นเมื่อกวาดเห็นไฟแดงๆที่ไอ้นี่ไหมครับพอเรากดสตาร์ทปุ๊บมันจะดับ ซึ่งถ้าตราบใดคือถ้าเราดับเครื่องอยู่แล้วมันติดปกติครับแปลว่าหลอดไม่ขาดนะแต่ถ้าเราสตาร์ทรถแล้ว ไอ้ไฟ oil pressure หรือที่มันเป็นรูปกาน้ำมันเครื่องส่วนใหญ่จะเป็นสีแดงนะครับ ถ้ามันโชว์อยู่ต้องดับทันทีอันนี้อันตรายที่สุดนะครับก็ไงวันนี้ขออนุญาตเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ